สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในเช้าวันพุธที่ 28 กันยายน 2565 แล้วพี่น้อง มื้อนี้มาหมายใหม่ครับ มาโคกทรัพย์มงคลพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดก่อว่ามันสิเกิดบ่เกิดครับ ไปครับ ไปเบิ่งไปลุ้นกันพี่น้อง หาเข้ามาครับ บ่ทันได้จักดอกอยู่ หาเข้ามาพี่น้อง ไปครับ พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดก่อดอกแรกของเฮาครับ ย่างเข้ามาไกลๆ เติบแล้วล่ะพี่น้อง ครับ จุ่มๆ อยู่พี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งไปลุ้นกันต่อครับ เอ้า พี่น้อง เห็ดเผิ้งดอกแรกของเฮาครับ ในเช้ามื้อนี้ครับ งามเลยพี่น้อง ฝนบ่ตกใส่ครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ เห็ดปวกเลยครับ นี่หมู่เนี่ยนะพี่น้อง สองดอกนึงครับ ครับ ไปหากันต่อพี่น้อง ว่าสิพ้ออีกบ่ครับ หาไปพ้อหมู่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ออกแล้วพี่น้อง เห็ดก่อครับ จุ่มกำลังงามเลยพี่น้อง ครับ เห็ดก่อครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกงามเลยพี่น้อง ฝนบ่ตกใส่ครับ เมื่อคืนนี้ฝนบ่ตกเลยพี่น้อง ดอกนี้บานครับ บานกับบานงามเลยพี่น้อง แต่ก็ห่างแน่พี่น้องเอ้ย ย่างจนว่าเมื่อยแล้วครับ เห็ดห่าง ผู้ใดสิมาก็บ่เป็นตามาดอกพี่น้อง ห่างคักหลายครับ เห็ดเผิ้งพี่น้อง สองดอกครับ เผิ้งไข่ สองจุ่มงามๆ เลยครับ จุ่มหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง ดอกหนึ่งครับ งามเลยพี่น้อง ฝนตกบ่ใส่ ฝนบ่ตกใส่ครับ พี่น้อง เห็ดก่อดอกหนึ่งครับ โอ้ย ห่างหลายพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ ไหนพี่น้อง ทางพี่อีกดอกหนึ่งครับ ห่างๆ พี่น้อง ผู้ใดสิมาก็บ่ต้องมาดอกครับ บ่เป็นตามาดอกครับ ปล่อยแล้วพี่น้อง สองดอกครับ บานแล้วครับ บานงามอยู่พี่น้อง ที่ว่าบ่เป็นตามา เพราะว่ามันเกิดเห็ดแนวเดียวพี่น้อง เห็ดอย่างอื่นบ่มีครับ ย่างพ้อก็ถือว่าได้ครับ ย่างบ่พ้อก็ฟ้าวพี่น้อง ไปครับ ไปกันต่อครับ ปล่อยแล้วพี่น้อง กอดอกหนึ่งครับ จูมงามๆ เลยพี่น้อง ครับ โอ้ย ห่างหลายพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับ งามเลยครับ เอา พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ บานกำลังงามเลยพี่น้อง ให้พี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ได้สองดอกพี่น้อง นี่ดอกเฒ่านะครับนี่ เน่าหมดแล้วครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ อ่ะพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ สรุปผลงานการหาเห็ดของเราในเช้ามื้อนี้พี่น้อง โอ้ย บ่หมานดอกพี่น้อง แต่ก็พอได้แกงนี่แหละครับ บ่เป็นตามาดอกพี่น้อง นะครับ มื้อนี้มาโคกทรัพย์มงคลเด้อพี่น้อง มาโคกใหญ่ แต่หังเห็ดบ่ใหญ่คือโคก มีหน่อยๆ ครับ เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กับช่องสาวอ้อยบ่าวบัติให้นำเด้อพี่น้อง ฝากนะครับ ฝากช่องน้อยๆ จักช่องนะครับ สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับ